ลักษณะต้นเพิ่นไปยังไดก็ม้วนไปตามลายของเพิ่นนะครับที่เพิ่นบิดไปน่ะนี่ ก็สินี่จังสิ อ่า ครับสวัสดีครับพี่น้องพบกับเกษตรวิถีบูรพา Channel มาแล้วนะครับ อ่ะสวัสดีรอบค่ำๆนะครับ อ่าหลังจากห่างหายกันไป สักพักเนาะสำหรับ บวบหอมนะครับ กับว่าแม่นนั่งดอกกลับไป <laughs> ฟัดไปเฟียไปอนอัวตะกับบักแตงโมซะหลายมือหลายคลิปเนาะบ่ได้มีเวลาหันมา อ่าอัปเดตแปลงบักบวบจักปานไหนเนาะสำหรับมื้อนี้กลับมาแล้วนะครับ สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะครับ ความคืบหน้าของบักบวบหอมเนาะ สำหรับแปลงนี้ที่เคยได้ลงคลิปไปล่าสุดนั่น ไปถึงตอน เนี่ยก็ มัดเสียกเนาะเท้าเขี้ยนี่นี่นี่พี่น้องนะครับนี่ อ่าอันนี้ ตอนสุดท้ายที่ <laughs> ที่นำเสนอเนาะตอนนี้เพิ่นกะ กำลังพุ่ง นะครับยอดกำลังพุ่งกำลังสิพัน ยอดพันเถาพันเขี้ยเพื่อสิไต่ ขึ้นไปสู่ ข้างข้างเทิงนะครับ สำหรับแปลงนี้กะ อายุก็ได้ประมาณ จัก เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนาะ กะประมาณ สามสิบมื้อได้นะครับ ความเจริญเติบโตก็ได้ประมาณนี้ละนะครับก็บ่ได้เร่งปุ๋ยเร่งยาอีหยังหลายเนาะ ก็หลังจากเจอหนาวสะบั้นไปสองสามระลอกกะ เหตุให้การเจริญเติบโตนั้นชะงักไปนะครับ อ่า เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮา เข้าไปเบิ่งในแปลงกันเลยเนาะนะครับไปเบิ่งไกลๆกันไปได้ครับกันพี่น้องผู้ ที่ติดตามรับชมมาเป็นระยะระยะเนาะก็สิ เห็นความคืบหน้าดอกนะครับตั้งแต่การ เตรียมแปลงว่างระบบน้ำการเพาะเม็ดการปลูกการตอกลักเฮ็ดข้างขึงลวด อ่าไปจนถึงการมัดลวด หรือว่าสิไปถึงการ อ่ามัดเสือกตัวนี้นะครับเพื่อที่ให้ บกบวบนั่นเพิ่นเลื่อยขึ้นนะครับนี่พี่น้องเบิ้งนะครับ คันผู้ใด เข้ามาเบิ้งคลิปนี้บ่ทันกะ ไปย้อนหลังเบิ้งได้นะครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นบกบวบ อายุได้ประมาณสามสิบมื้อแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นมานี่ก็ได้ประมาณจักห้าสิบเซนแล้วละมั้งนะครับ แถวนี้นี่สิปลูก ปลูกก้อนหมูนะครับค่อยๆปลูกไปเรื่อยบ่ได้ปลูกไปพร้อมกันเทื่อเดียวนะครับที่เห็นอยู่นี่ บวบหอมพันธุ์นี่ซื้อบวบหอมพันธุ์ทองใบนะครับ กิตติศัพท์ชื่อเสียงคือสิหูจักดีนะครับราชาแห่งบวบ ทองใบจำปาบุรีนะครับ ไปย้อนหลังเบื้องได้นะครับผมก็ได้ รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์จากเพิ่นมากขึ้นกันนะครับ อ่ากะทุกอันทุกอย่างก็ได้การ ช่วยเหลือคำแนะนำจากเพิ่นนี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็อายุได้สามสิบมื้อนะครับที่เห็นอยู่นี่อ่า ก็ได้ประมาณนี้ละจักสีงามหรือสีขี้ไร่ดอกนะครับ ผู้มีประสบการณ์ก็บอกแน่บ่เคยปลูกมาก่อนนะครับก็ นี่ละมาลองเฮ็ดเบิ่งกับพาพี่น้องเฮามาย่างเบิ่งนะครับ แถวนี้ปลูกก้อนหมู่สองมือสามมือนะครับเพราะว่าเม็ดบวบ อ่าเพิ่นงอกเพิ่นเจริญเติบโตบ่คือกันบ่ทอกันนะครับก็ คอยปลูกคอยหยอดเม็ดไปเรื่อยทีละนิดละน้อยก็จนแล้วนั่นละ จนว่าส้นทางพุ่นละจังสิสุดท้ายหมู่ ก็ขึ้นได้แค่ บ่พอคืบดอก แต่ว่าทางนี้นี่มาหลายแล้วนะครับ สำหรับเฮาก็มาเบิ่งนะครับการจัดนะครับเถาของเพิ่นนี่ ตั้งแต่ขึ้นมาแรกๆนี่ก็พันเพิ่นไปเรื่อยๆนี่มือเพิ่นนี่มือเพิ่นนี่ก็สิพันไปได้นี่ อันนี้สิ เพิ่นก็สิเลื่อยขึ้นมาจังซี่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งวิธีพันยอดพี่น้องนี่ นี่ครับเฮาก็ต้องซอยนี่จังซี่ คันบ่จับนี่เพิ่นไปบ่ได้เด้เดี๋ยวก็สิล้มตีเดี๋ยวก็สิหยัง ตีไปจังซี่เดี๋ยวก็สิเลื่อยออกไปพุ่น นี่เฮาก็พันนี่ครับ เออ ไปจังซี่ ซอยเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ โอ้มือหนึ่งไทยมือหนึ่งเฮ็ดเนาะก็สิสั้นๆเนี่ยพี่น้อง นี่จังซี่ แล้วก็พันขึ้นไปเรื่อยๆซอยเพิ่นเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็สิออกมามือเพิ่นก็สิพันไปแล้วตอนนี้ นะครับ อืม นี่คือเทคนิค <laughs> พันซอยเพิ่นนะครับนี่ละกับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกหลุมหนึ่งนะครับ อ่า เปิ๊บนี่ ลักษณะต้นเพิ่นไปยังไงก็ม้วนไปตามไล่ของเพิ่นนะครับที่เพิ่นบิดไปน่ะนี่ ก็สินี่จังสิ อ่า ก็ต้องมาเบิ่งเรื่อยๆพันซอยเพิ่นไปเรื่อยๆแหละครับ นี่ หลุมหนึ่งก็สิหลายเนี่ย <laughs> วันนี้จังสิโอ้โห เพิ่นสิซ้อนกันเนี่ยนี่ เดี๋ยวต้องแยกแยกเพิ่น จัดระเบียบโอ้ พันแล้วตอนนี้ บ่ทันแล้ว เดี๋ยวมือเพิ่นสิบอบซ้ำเกินไป เอาเดี๋ยวเพิ่นก็สิเลื่อยขึ้นไปกันดอกที่ <laughs> อ่ะซอยหน่อยหนึงปั๊บจังสิ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิพุ่งขึ้นไปเนี่ยพี่น้องนี่ ชีบ อ่า เป็นยังไงครับ นะฮะ กับพ่อใดบ่ตอนนี้พ่อสิอายเพิ่นบ่นะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่น คันพี่น้องผู้ใดนะครับผู้ปลูกบวบอยู่กะแนะนำเข้ามาได้นะครับเนาะมาบอกมาคุยกันได้สำหรับผู้เฮ็ดพืชเฮ็ดผักบวบบักแตงบักมะละอิหยังก็ตามเนาะ มีหยังก็มาแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ไปนำกัน ผมกับมือใหม่คือกันก็อยากสิลองปลูกเบิ่งนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมมา จนถึง ช่วงสุดท้ายนี้เนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าสิเป็นหยังก็รอติดตามกันแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ